ตอนนี้เราเราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หาดแม่พิมพ์นะคะกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ ตัวเปียกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลาบางแสนนะครับ เป็น แหล่งรวมอาหารทะเลนะครับ ก็จะมีร้านค้าต่างๆนะครับ ที่อิงสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ตลาดปลาบางแสนเป็นตลาดที่มีสไตล์เอกลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ซึ่งเราจะมาเที่ยวบางแสนพัทยาระยองนะครับสาม สามที่เลยนะครับ เป็นเวลา สามวันสองคืนนะครับอตอนนี้ก็จะเป็นตอนสายๆนะครับสายๆคนยังไม่เยอะนะครับ คนจะเยอะก็ส่วนมากก็จะเป็นน่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับ ตลาดปลาบางแสนก็จะเป็น ตลาดสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีร้านค้า ที่เขามาขายนะครับ ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะครับ อันนี้หอยนางรม อันนี้อะไร อันนี้อะไร
นี่หอย
หอยไทยละกะ
หอยไทยละไก่
ไทยละไก่
หอยไทยละไก่
ตำซา
อันนี้ก็จะเป็นขนม ปลาหมึกมีกุ้ง มีกุ้งมีกุ้งเผา
อ่า
ฮะ อันนี้กุ้ง กุ้งเป็น อันนี้หมึกช็อต ครับ ตอนนี้เราก็มาเช็คอินที่โรงแรมนะครับ ซึ่งเราพักอยู่ที่โรงแรม Centra by Centara Maris Resort นะครับ อยู่ที่พัทยานะครับ อันนี้เข้าไปในห้องนะครับ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า เตียงนะครับ เป็นห้อง king size นะครับ ซึ่งทางโรงแรมก็ ได้ได้ให้ห้องใหญ่ให้เรานะครับ ห้องทั้งหมดจะมี ห้า เตียงนะครับ แต่เราพักกัน สาม คนนะครับ ก็จะมีระเบียงที่มองลงไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ อันนี้เตียง king size นะครับ แล้วก็จะมีเตียงเสริม มีห้องน้ำนะครับ ก็ห้องน้ำก็โดยรวมก็สะอาดนะครับ ก็ดูดีนะครับ น้องแพนตอนนี้จะไปไหนครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลงไปว่ายน้ำนะคะหนาวขนาดนี้นะคะก็ยังจะว่ายน้ำกันนะคะ
เออทำไมมันหนาวเนาะ
มันอยู่ในห้องแอร์มันก็เลยหนาว
หรือว่ามันยังไง
ตอนนี้นะคะเราก็จะลงไปเอารองเท้าก่อนนะคะเพราะว่า
เพราะอะไร
เราใส่รองเท้าผ้าใบไปนะคะถ้าไม่เปลี่ยนมันจะเปียกนะคะ แล้วเราจะเดินไปรถก่อนนะคะ
เป็นโรงแรมที่เราพักแม่จะไปไหนเนี่ย
ไปสระว่ายน้ำ
จะไปอาบอาบน้ำสระว่ายน้ำไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ ไปดูสระว่ายน้ำก่อนไป
ไปดูสระว่ายน้ำไป
ถ้าน่าเล่นก็จะเล่นถ้าไม่เล่นถ้าไม่น่าเล่นก็จะไม่เล่นเพราะมันหนาวหนาวยังไงไม่รู้
โอเคไป ครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้านะครับ ซึ่งทางโรงแรมก็จะมี เวลาให้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ทานอาหารเช้าก็ต้องลงเวลานะครับ ก็จะมีรอบ หกโมงถึงเจ็ดโมงนะครับ แปดโมงถึงเก้าโมงนะครับ แต่ว่าคนจะเยอะมากเลยนะครับ ช่วงแปดโมงถึงเก้าโมงนะครับ ก็มี อาหารหลากหลายอย่างนะครับ รสชาติก็ ก็โอเคนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเช็คเอาท์กันนะคะ ก็เช็คเอาท์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ระยองต่อนะคะ ไปเล่นน้ำนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สวนละไมนะครับ สวนผลไม้บุฟเฟ่ จังหวัดระยองนะครับ ก็จะมีรถที่เขา ไปสวนไป ชิมผลไม้บุฟเฟ่นะครับ อันนี้ เรากำลังจะเดินทางไปนะครับ ก็ดูวิวข้างทางไปนะครับ ระหว่างทางก็จะมีสวนปาล์มสวน ทุเรียนนะครับ วิวก็จะเป็นธรรมชาติ ตามที่เห็นในในวิดีโอนะครับ ทุกเพื่อนๆทุกคน นี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเขา ส่วนมากก็เขาจะออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งจะเข้าไป เพราะว่ามันเป็นเวลา เที่ยงครึ่งนะครับเลี้ยวเข้ามาถนนใหญ่ก็จะประมาณแปดกิโลครับ ประมาณแปดกิโล นี่ถึงแล้วสวนละไม
ถึงแล้ว
สวนละไมนะครับ ก็จะมีคนเยอะนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันหยุด วันอาทิตย์นะครับ นู่น ครับตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถของสวนละไมนะครับ ซึ่งวันที่เรามานะครับก็ไม่ได้ทานทุเรียนนะครับ เพราะว่าเซต A ที่มีทุเรียนให้ทานก็เต็มนะครับ เหลือเฉพาะเซต B ซึ่งเซต B ก็ไม่มีทุเรียนให้ทานนะครับ แต่ว่ามีผลไม้อย่างอื่นนะครับ ข้างหน้าสวนก็จะมี ของฝากนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ซื้อกลับบ้านนะครับ แต่ว่า บุฟเฟ่ทุเรียนนะครับ เต็มนะครับ วันที่เราไปนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับ เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกินข้าวที่สวนละไมนะคะ น้องจะเสิร์ฟให้นะ
อันนี้กับข้าวเรามาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราก็จะมากินต้มยำกันนะคะ ไปไหนก็กิน แม่ ถึงวันนี้มา อร่อยมากค่ะ ดูจากสภาพ หมดทุกอย่าง หมดทุกอย่างเลยนะคะ หมดนี่ก็หมด นี่ก็หมด อาหารอร่อยมากเลยนะคะ ต้มยำเข้มข้นมากเลยนะ
ตอนนี้เราเราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หาดแม่พิมพ์นะคะกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ ตัวเปียกแล้วนะคะ ก็กำลังเล่นน้ำกับ
เล่นอยู่ใคร อันนี้
น้องบอลแล้วก็
น้องบอล
น้องบิ๊กแบ็กนะคะ
บิ๊กแบ็กนู่นนู่นนู่นตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะคะ
ห้าโมงเย็น
ตอนแรกที่เรามาเล่นคลื่นไม่ค่อยมีนะคะ แต่ตอนนี้คลื่นคลื่นกำลังจะมาแล้วค่ะ
วันนี้เราพักอยู่ที่ไหน
ตอน เราพักอยู่ที่
อำเภอแกลง
อำเภอแกลงนะคะ ก็ห้องพักก็ธรรมดานะคะ ไม่ได้เป็นโรงแรมหรูหราอะไรมากนะคะ มาเที่ยวกับเพื่อนแม่นะคะ เพื่อนแม่ กำลังเล่นน้ำอยู่ค่ะ ก็เราขอตัวเล่นน้ำก่อนนะคะ
พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินเวลาหกโมง กว่าๆนะครับ ยามเย็น หาดแม่พิมพ์ ครับ เราก็จะขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เที่ยวไปกินไป Channel ครับ